ครับผมมื้อนี้เฮาหว่านแหครับมื้อนี้
อ่าเดี๋ยวนี้
เฮาหว่านแหครับมื้อนี้เบิ่งคนหว่านเบิ่งคนหว่านเบิ่งอันนี้ก็บ่ลงมาน้ำปิงจับขานั่น
มือมือแน่มาออกมา
มันมีปิ้งแล้วโอ้
มือแน่มาออก
อยากปิ้งมันมีมาอยู่ดอกเนาะ
งัดนะ
นั่นนั่น
ยางมายางมาหอดบ่
โอ้ย
โอ้ ยยาวน้ำป่า
กากแห้ง
เริ่มเริ่มลิ้นพันกันแล้วบางส่งนี้
ยาวน้ำป่า เจ้าไปเบิ่งดูอยู่ในด่างหั่น
ดังใส่
เอาไปเบิ่งไปเบิ่ง
เอาคืนให้เบิ่งเนี่ยคืนให้เบิ่งเนี่ย
เบิ่งให้เนี่ย
เฮ็ดกินจุ่มเด้อสร้างหน่อยเจ้าเฮ็ดเด้อเด้อน่ะ
นะ
ปลาเจมิดนั่น
เดี๋ยวทีหลังมากินกัน
เบิ่งให้ดู
เก็บจุ่มบ่ดูเอา
เอาเอาว่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
เด้อเด้อเด้อ
เออเดี๋ยวเฮ็ดให้
มันมันยังบ่ล่ะ
ใส่ใส่เอาคืนเอาคืนให้เบิ่งเนี่ย
ไปบ่ล่ะหำ เจ้าเฮ็ดเด้อเฮ็ดกับเขาเด้อเจ้าตัวลงมาเจ้าแต่งตัวรอบ่
โอ้ย
จัดจัดมาเลยตัวนึงเอาพ่อแห้งเนี่ย
จังหน่อยแล้วลูกพี่เอาให้เมื่อยซะก่อนค่อยเฮ็ด
บ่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 
ตายที่ล่ะ
หาอยู่นี่
สร้างสร้างตี
เออแล้ว
มันบักทองเลย
ทางที่บ่ทางที่บ่ต้องเอาส่ง
สีกลอมแล้วมันสีกลอม
บักทองเลย
ยังมันยังหยุดอยู่ได้เขาจะลงน้ำได้บ่ล่ะ
มึงเฮาพี่พะแนงเฮาจี้ปลาเถอะปลาจี้เฮา หุ่นเลียวเฮ้ยไปจะได้
อย่าเกินแน่
อย่าเกินอย่าเกินเลย
ปลาตัวง่ายเลย
อยาก อยากลิ้นพันกันแน่ได้เพิ่นว่า
มันจะมีขือไม่แห้งเนาะ ง่ายเราบอกได้บ่ สักหน่อยกว่านี้
สองร้อยสามสิบครับตัวนี้
ก็ลอยหาง่ายผลว่ามาไหว อุ้ยตัวครับอุ้ยไปข้างล่างเลย
มึงฝ่ารูปตาห่าแล้วรูปฝ่ารูปนี่
เออ
ถ่ายไปมึงนี่นี่
มาไปลงท้ากันเองนั่นแหละ
ลงแห้งปวด
เอาขึ้นโทษนะเขาถาเบิ่งอยู่ด้วยนี่
ไว้น้ำสิลูก
ถาเบิ่งถาเบิ่งดวงว่ามาถึง
สร้างหน่อย
ว่าฮะ
ตามข่อยจนสูงไม่ได้ข่อยเดียวขึ้น
ว่า
ลูกพี่มันสวมไว้ไปถ่ายรูปให้มาให้มากัน นั่นถ่ายรูปให้ ตกน้ำด้วยบอกอุ้ยนี่ก็
ไปเร็ว
ไม่ลูกเฮ้ยังวะ
เบิ่งอยู่พี่ก็ลุงเราเพิ่นปิ่งปลานี่
เกือบคือ
เกือบเกินเกือบเกินกินเว้ย
เกือบกินน้ำ
โอ้
ที่ไปห้องน้อง เจ็บ
เอาปลายังกันหน่อย
เอาจานมีนั่นน่ะนี่เอาขาตัวนึงเลยเลือกเลย จวดแม่ทางตัดจวดแม่ บ่จวดแจ็คเถื่อ มุมพุ่นนะมุมพุ่นน่ะเสื้อข่อยโลดมุมพุ่นน่ะก็รอดเลยนะ
ไปจ้องแล้ว
จ้องเลยบ่ วานพร้อมกันไหมแฮมลายดังมันจะไปใส่
มันมุดดินแฮน
มันมุดดิ้นเนาะ ครับแม่กับฝากนะครับช่อง YouTube ฝากจอยก็ไลค์ก็แชร์นะครับ ช่อง YouTube ยนน้อยร้อยลีลาครับ
พวกนี้ให้ได้คู่บาปเนาะ คุณน่ะ
จับโซ่ดูพี่ดื้อโลโลโซ่เบิ่ง
โอ้ย
อืม มันจะเกินขนาดไปยังไง
คิดตายังบ่ปานเลยเด้อ พุ่นน่ะ
โอ้หัวจะปวดเนาะเลยไปเลย
ไม่ให้มันโตเลยเด้อ นี่เห็นบ่ดูบ่รอดหากินกับมัน
แมงมองกออยู่
แก้ว
ไม่ไม่
ไงมึงตี
ลูกพี่
ยัง
ลูกพี่
อยู่
อุ้มถ้อยได้ไหมคอยอุ้มมาโทษปะ
ไหนวะ
ยังหนังแห้งเกินไปวะ
ฮะ
ไหน
ตัวลูกพี่ลงได้เลย
มาอุ้มถ้อยแน่เร็วๆโอ้ยเจ็บปากทีโลไปอยู่นะนะ
พี่เย็น ฮะ
ลองอุ้มถ้อยแน่อุ้มมาโทษนี่
ฮะ
อุ้มมาโทษ
ใส่
เร็วๆนี่
เอาขึ้นมาเถอะ
ลงกูได้นี่
โอ้กระจิตตัวยังไม่เป็นดี
เฮ้ยมึงดู
อุ้มมาโทษนี่ยังไง
ใหญ่ดีวะอ้ำ
แม่งดีว่ะ
โอ้ปลาอย่างไง
เจลเม็ดเจลเม็ดดิเนาะ
ปลาโต
เดี๋ยวกดลงกดลงกดลงดินตมเลย
แมน
แล้วก็
มันออกแง่มามันมันมัน
บ่ต้อง
ปล่อยมันออกแห่นะว่านไหมนั่น
เกียรังมันเด้อเกียรังมันเด้อเกียรังมันได้
ลาเบิ่งบ่ลูกเห็นบ่
ปล่อยแบบนี้ปล่อยเจ้า
ได้แล้ว
ต้องลง
จะปล่อยได้ก็อยากอายเขา
ปล่อยจะปล่อยเลย เพราะว่าละตัวมันเฟียฟังมันตายฟังว่ะ
มันแม่นหรอมันหมานมันหมานมันหมานจ้ะเกิด
แม่นบ่
มันหมานมันหมานเป็นคนเลย
เดี๋ยวจะขึ้นบนน้องนี่
โจ้มาโทษในทางไหนเนาะคนมันหน่อยเนาะ
ป้าตัวนี้แม่
โลกว่าอย่างวะ
ที่ว่าสามบ่
สามโห
สองสามโลไปแล้ว
มันจะเป็นซ้ำสองโตตัวนั้นบ่ กันที่บอกบ้านนั่นน่ะ
โอ้ยหามเอ้ย
ฮะ
ไปอ่ะรุดมือบ่
จากกู
บอกว่ามันรุด
โอ้ยรุ่นมือนี่อยากอายเขาใช้ได้หมู่เวลา รุ่นมือเขาย้ายเองดีกว่าเลย
ไปหลักเวลาทาเบิ่งอยู่นี่
มันเอาขืนเนาะ
สิเบิดแบตก่อน
ถ่ายรูปรูปถ่ายรูปรูป
ท้ายท้ายมันสิเบิดแบดก่อนได้นี่ เออ
ไปทางได้ทางตัดไปทางได้
เออ
รุดมือห่อยวะ
ไปจะได้สร้างใจ
ก็ได้ยกเนี่ยก็ไม่รุด
ดูโชว์กัน
ไปเจี๊ยบ
อืม
เอากระเพาะไว้ข่อยเด้อฮะข่อยจะไปบ่อยท่าพระจันทร์
กระเพาะปลา
มันจะเกินระเบียบเลยเนี่ยนี่นี่
บ่พอดี
ดีได้ป่ะ
พอดีพอดี
กินกินเดี๋ยวเพชรอันนั้นก่อน
ปลาเนี่ยไหนใส่กินได้ใช่ยังเกาะ
ก็อยู่บ่
จับจุ่ม
ลวกยิ้ม
บ่จับจุ่ม
เอามากินก่อนนี่
เอากินก่อนกินก่อน
ย่างนี่มา
เออไม่ออกยังมากินเด้อ
เออบ่ยากเลยนะ
ว่าไม่อยากกินเนี้ยท้องอยู่กับเราเนาะ ท้องอยู่กับเรา นั่นแหละ